ผู้มีใจดังแผ่นดิน ทำไมต้องมีใจดังแผ่นดินเพราะว่าการเป็นพระอรหันต์นั้น ย่อมเป็นผู้มีใจดังแผ่นดินเพราะว่าไม่โกรธ เขาจะพูดดีหรือไม่ดีโกหก หรือว่าพูดคำจริงพูดมีประโยชน์หรือไม่ประโยชน์ เขาจะพูดคำอ่อนหวานหรือหยาบคาย เขาจะพูดให้คุณให้โทษอย่างไร พระอรหันต์ก็ยังมีใจดุจดังแผ่นดิน ไม่หวั่นไหวแต่ยังมีเมตตาแผ่ไปให้เขามีความสุขและพ้นทุกข์ เพราะว่าคนเรานั้นถ้าเจอคนที่เขาโกรธเราเขาไม่ชอบไม่พอใจเนี่ย เราก็ต้องมีใจหนักแน่นดุจดังแผ่นดิน เพราะว่าอาหารนั้นท่านวางใจได้แล้วเขาจะทำให้เราสุขเราทุกข์ไม่ได้อีกท่านก็เลยมีความหนักแน่นดุจดังแผ่นดิน เปรียบเหมือน สรรพสัตว์ทั้งหลายจะถ่ายรถอุจจาระปัสสาวะลงที่แผ่นดินแผ่นดินก็ไม่หวั่นไหว นะครับจะยิงปืนยิงระเบิด แผ่นดินก็ไม่หวั่นไหวนะครับคนจะทำบ้านทำอะไรเลือกสวนไร่นาบนพื้นแผ่นดินแผ่นดินก็ไม่หวั่นไหว แผ่นดินก็ยังนิ่งเฉย ท่านที่เป็นพระอรหันต์แล้วท่านมีใจดุจดังแผ่นดินเพราะท่านวางใจใจท่านนั้นไม่ฟูไม่แฟบไม่ยินดียินร้ายไม่หวั่นไหว ไปกับเรื่องของโลกธรรม เป็นเรื่องของโลกวัชชะ หรือเรื่องของโลกเรื่องของธรรม ซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความพอใจและความไม่พอใจ ทั้งอิทธารมและอนิถารม ท่านก็เลยวางเฉยเพราะเข้าใจโลกเข้าใจธรรมเข้าใจชีวิตเข้าใจสรรพสัตว์ ว่าการเจอปุถุชนนั้นมันจะต้องมีอย่างนี้เป็นอย่างนี้พ้นเป็นอย่างนี้ไปไม่ได้ คนไหนพูดดีก็เฉยไม่พูดดีก็เฉยพูดมีประโยชน์ไม่ประโยชน์ก็เฉยจะพูดโกหกหรือพูดคำจริงก็เฉยจะพูดให้ร้ายให้คุณให้โทษก็เฉย เพราะว่าพระอรหันต์นั้นท่าน วางใจได้แล้วปลงใจได้แล้วท่านสละใจได้แล้วท่านไม่เอาสุขเอาทุกข์กับใจที่รับรู้รับทราบรับฟัง รับเห็น ท่านไม่เอามาจำมาคิดมานึกมาปรุงแต่งให้เกิดความยินดียินร้ายในสิ่งที่สัมผัสอยู่กับโลกอยู่กับชีวิตอยู่กับสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่กับคนทั้งหลาย เพราะว่าท่านรู้อยู่แก่ใจท่านทราบอยู่รู้อยู่เห็นอยู่ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตจะเป็นเช่นนี้ เพราะว่า ผู้ที่เป็นพระอรหันต์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ยังเจอสิ่งเหล่านี้แต่ท่านนั้นจิตใจหนักแน่นดุจดังแผ่นดินไม่ได้หวาดหวั่นไม่ได้หวั่นไหวไม่ได้กลัวกังวลวิตกห่วงอะไร เพราะว่าพระอรหันต์นั้นท่านสมบูรณ์ด้วยศีลสมบูรณ์ด้วยสติสัมปชัญญะ ท่านละความพอใจและความไม่พอใจทั้งภายนอกและภายในได้อยู่แล้ว นะครับละด้วยสมาธิละด้วยศีล ละด้วยปัญญาละด้วยวิมุตติญาณทัศนะ ละด้วยอาสวัคยญาณ ละด้วยความเป็นอรหันตมรรคอรหันตผลละด้วยความเป็นนิพพานด้วยความเป็นนิโรธด้วยความเป็นสุญญตา ท่านก็เลยละได้ ทุกขั้นทุกตอนละเอียด ไม่มีตกหล่น ท่านชีวิตพระอรหันต์ท่านจึง มีใจดุจดังแผ่นดินหนักแน่นมั่นคงนะครับไม่หนักใจนะครับไม่เหนื่อยใจไม่ลำบากใจไม่อึดอัดใจไม่ละอาใจ นะครับเฉยจิตใจเฉยได้ยังยิ้มได้ยังร่าเริงแจ่มใสสดชื่นเบิกบาน นะครับยังสงบสำรวมยังเย็นยังวิเวกอยู่ยังว่างอยู่ไม่ได้ยินดียินร้ายไม่ได้กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาอะไรกับกิเลสของคนของสัตว์ นะครับเพราะว่าท่านบริสุทธิ์แล้วจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายท่านหลุดพ้นแล้วจากโลกธรรมท่านไม่หวั่นไหวแล้วจากโลกธรรม ท่านเลย ได้แต่วางเฉยเพราะว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม ทำกรรมอันใดก็ได้รับผลของกรรมนั้น พระอรหันต์ท่านเหนือกรรมหลุดพ้นจากกรรมท่านตัดกรรมแล้วท่านไม่เยื่อใยไม่อะไรอาวรณ์ท่านวางเฉย นะครับท่านไม่ยินดียินร้ายท่านปลงธุระและท่านไม่เอาเป็นธุระไม่เอาเป็นภาระเป็นปัญหากับโลก ไม่ว่าเรื่องคำพูดพฤติกรรมนิสัยสันดานสัญชาตญาณของสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีกิเลสมีกรรมวิบาก นะครับทั้งในโลกออนไลน์ในโลกสมมุติในโลกมายาหรือโลกสัจจะ หรือว่าทางธรรมก็เป็นเช่นนั้นนะครับท่านไม่ได้สงสัยไม่ได้เอะอะนะครับไม่ได้วิตกกังวลกับเรื่องเหล่านี้ เพราะว่าธรรมชาติของพระอรหันต์นั้นท่านไม่หวั่นไหวกับโลกธรรมอยู่แล้วท่านมีจิตใจหนักแน่นดุจดังแผ่นดินหนักแน่นมั่นคงเหมือนเสาเขื่อนเสาหลักนะครับไม่ได้วอกแวกหวั่นไหวไม่ได้วุ่นวายเพ้อเจ้อเหลวไหล ไม่ได้เร่าร้อนไปกับความพอใจและความไม่พอใจความชอบความชังของใครๆ พระอรหันต์ มีใจหนักแน่นดุจดังแผ่นดินนะครับเขาเรียกใจพระอรหันต์หนักแน่นดุจดังแผ่นดิน เพราะว่าใจหนักแน่นดุจดังแผ่นดินเพราะได้รับการฝึกในเรื่องศีลสมาธิปัญญา เรื่องความสังวรสำรวมระวัง ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด ในความเป็นพระอรหันต์ท่านจึงเป็นของแท้ นะครับไม่มี วุ่นวายกับโลกไม่มีทุกข์กับโลกไม่มีปัญหากับโลก นะครับท่านอยู่กับโลกอย่างไม่ช้ำ ไม่ขุ่นไม่เคือง นะครับไม่กำหนัด ไม่ขัดเคืองไม่ลุ่มหลงไม่มัวเมากับโลกกับอารมณ์กับความรู้สึกความนึกคิดคำพูดการกระทำพฤติกรรมของคนทั้งหลาย เพราะคนทั้งหลายถ้าเขาหมดกิเลสก็จะเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน แต่อยู่ในช่วงที่เขากำลัง ศึกษาปฏิบัติ กิเลสก็กำเริบกรรมกำเริบวิบากกำเริบ หรือว่าผู้ยังไม่ได้สนใจในธรรมทั้งหลาย ก็ยังเต็มที่กับกรรมกิเลสวิบากก็เข้าใจ ของธรรมชาติของปุถุชนเป็นเช่นนั้น ก็เลยไม่ได้ทุกข์ร้อนนะครับไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้หนักอกหนักใจไม่ได้ลำบากใจ ก็ ท่านก็ไม่อะไรกับอะไรนะครับ ไม่ได้จะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้ รับรู้แล้วก็แล้วไปเห็นแล้วก็แล้วไปได้ยินแล้วก็แล้วไปทราบแล้วก็แล้วไปเป็นเพียงสักว่า สักว่ารู้สักว่าเห็นสักว่าได้ยินสักว่าทราบ นะครับ ทุกช่องทาง นะครับ ไม่ว่าเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เรื่องอายตนะทั้งภายในภายนอกอดีตอนาคตปัจจุบันมันเป็นเช่นนั้นมันเป็นอย่างนั้นมันไม่เป็นอย่างอื่นในความเป็นปุถุชนในความเป็นพระอรหันต์ก็เป็นเช่นนี้ ท่านรับได้เข้าใจได้รู้เรื่องนะครับไม่ได้เครียดไม่ได้กังวลไม่ได้วิตกไม่ได้อึดอัด ไม่ได้รำคาญอะไรถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาโลกธรรมดาสมมุติที่จะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มีตัวมีตนมีสัตว์มีบุคคลมีเรามีเขาก็ปรุงแต่งกันไป ปรุงแต่งสังขารปรุงแต่งโลกปรุงแต่งสมมุติกันไป แต่พอสุดท้ายนะครับตายหมด ไม่จะปรุงแต่งยังไงแต่ตายแล้วจะไปสวรรค์ไปนรกไปพรหมหรือว่านิพพาน ก็อยู่ที่ว่าทั้งชีวิตเนี่ยเรามีเวลาทั้งชีวิตเตรียมพร้อมเพื่อนิพพาน หรือว่าเตรียมพร้อม นะครับ เกิดมาหาความรู้หาบ้านหารถหาเงินหางานหาคู่ผัวตัวเมียหาลูกหาหลานหาทรัพย์สมบัติเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศ พอสุดท้าย เราใช้เวลาชีวิตเพื่อหาสิ่งเหล่านี้ แล้วเราก็ลืมนิพพาน นะครับบางคนหาไปด้วยก็แสวงหานิพพานไปด้วยแสวงนรกไปด้วยสวรรค์ไปด้วยพรหมไปด้วย แต่ถ้าเราไม่ได้แสวงหา ทำเลย นะครับแสวงหาแต่โลกอย่างเดียว ก็ไปอบายได้ง่ายขึ้นแต่ถ้ามีธรรมด้วยก็ไป อบายแล้วก็พ้นไปสวรรค์ไปพรหม แต่ถ้าไปนิพพานเลยก็ดีไม่ต้องแวะที่ไหนนะครับ เราก็จะต้องไม่ต้องทุกข์เพราะว่าเป็น มนุษย์อีกเทวดาพรหมมารทุกภพทุกภูมิทุกหมดแต่ถ้านิพพานหมดภพหมดภูมิหมดการเกิดตายก็ไม่ทุกข์ แต่ถ้าเรายังไม่เบื่อเราก็จะเป็นไปเช่นนั้นแต่ถ้าเราเบื่อแล้วกับการเกิดการตายเราก็จะนิพพาน เมื่อนิพพานแล้วก็ไม่ต้องเกิดตายอีกนะครับก็จะเป็นผู้หนักแน่นดุจดังแผ่นดิน นะครับ ฉะนั้นเราก็ดูเอาว่าทั้งชีวิตเราทำเพื่อนิพพานหรือว่าเราทำเพื่อ ชีวิตนี้เท่านั้น แต่ถ้าเราทำเพื่อชีวิตที่หลังจากนี้เราก็จะนิพพานได้ นะครับจะได้ไม่เสียเวลาไปเกิดไปตาย สร้างภพสร้างชาติเพื่อหานิพพานอีกเพราะชาตินี้นิพพานก็อยู่แล้วต่อหน้าต่อตา เราจะไม่นิพพานกันเฉลยก็คิดดูนะครับเพราะในสุดของโลกนี้มันเป็นความว่างเปล่ามันเป็นอนัตตา เป็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ของเรามันเป็นของโลกเรามาปรุงแต่งโลกเสียเต็มที่เลยพอสุดท้ายโลกก็ทิ้งเราเราก็ต้องทิ้งโลกต่างคนต่างทิ้งกันใครทิ้งใครก่อนก็ ไม่รู้ฉะนั้นเราก็เลยเอาแน่ๆเลยนิพพานไม่ทิ้งเราแน่ ครับนิพพานไม่ทิ้งเรานรกสวรรค์เทวโลกพรหมโลกยังทิ้งเราเราต้องทิ้งสิ่งนั้นแต่นิพพานเนี่ยสบายอยู่สบายนะครับหมดทุกข์หมดกรรมหมดกิเลสหมดวิบากว่างสงบเย็น นะครับ สดชื่นตื่นและเบิกบาน นะครับไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิดไม่ต้องทุกข์กันอีก นะครับพระนิพพาน สบายๆนะครับ พระอรหันต์มีใจดุจดังแผ่นดินเพราะท่านได้ศึกษาประพฤติปฏิบัติเต็มที่แล้วทั้งมรรคทั้งผลทั้งนิพพานทั้งปริยัติปฏิบัติปริเวท ไม่สงสัยท่านจบกิจจบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้ง นะครับท่านสิ้นสงสัยแล้ว ท่านก็เลยมีจิตใจ หนักแน่นดุจดังแผ่นดินนะครับ ไม่เลยไม่ทุกข์กับชีวิตกับโลกที่มันกำลัง กระแสโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ถ้าหากเราไม่มีที่พึ่งนะครับก็เหนื่อยแต่ถ้าเรามีธรรมะ มีนิพพานมีความว่างมีสุญญตามีนิโรธ ก็สบายนะครับไม่ทุกข์ไม่ร้อนปล่อยชีวิตไปเพราะไม่รู้ว่าโลกคือลมหายใจจะทิ้งเราเมื่อไหร่ หรือเราต้องจากลมหายใจไปเมื่อไหร่แต่ที่แน่ๆต้องจากกันแน่นอนก็เลยเตรียมนิพพานรองรับไว้ว่างอยู่แล้วนิพพานอยู่แล้ว ไว้ดีๆกันทุกท่านทุกคนนะครับ ใจหนักแน่น ดุจดังแผ่นดินนะครับใจหนักแน่นดังแผ่นดินนะครับ ทำใจให้หนักแน่นดังแผ่นดินนะครับชีวิตก็จะ ร่มเย็นเป็นสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเวรหมดกรรม นะครับ จะได้หมดหนี้หมดเวร หมดวิบาก นะครับ หมดกรรมหมดกิเลส จะได้ไม่หวั่นไหวไม่โศกเศร้าไม่เศร้าหมองไม่เร่าร้อนชีวิตจะได้ เยือกเย็นสงบสุขสว่างไสว ปล่อยวางว่างโล่งโปร่งเบาสบาย ชีวิตอิสระ นะครับ ใจ ดัง แผ่นดินนะครับ ใจดังแผ่นดินนะครับพระอรหันต์ใจ ดังแผ่นดินนะครับ